ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุง nuiacoustica นำเพลงของพี่อี๊ดฟุตบาทมาแนะนำอีกสไตล์หนึ่งนะครับชื่อเพลงจดหมายถึงพ่อนะครับ เพลงนี้ทุกคนปรารถนาจะอยากจะเล่นให้ได้นะครับสำหรับนักกีตาร์ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเล่นมันนะครับ <coughs> ลุงหนุ่ยเคยทำคลิปมาแล้วสองคลิปสำหรับการสอนเพลงจดหมายถึงพ่อแต่จะเป็นวิธีการเกานะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นการตีคอร์ด ตีคอร์ด จะเป็นวิธีที่ง่ายนะครับเพื่อนๆที่ที่ง่าย ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำ capo มาคาดเฟสที่สองนะครับแล้วใช้คอร์ด E minor A minor G เพลงนี้มีสามคอร์ดนะครับ ให้ตีจังหวะแบบนี้ก่อนนะครับ E minor นะ เล่นสายที่ห้า hammer on ทั้งคอร์ดลงมา hammer on ลงมาปุ๊บแล้วก็เปิดนิ้วซ้ายมือซ้ายยกขึ้นให้หมดนะครับแล้วก็ตีลงมา จากสายสี่เนี่ยตีลงมาเลยแล้วก็มาเล่นสายที่หก นะครับ แล้วก็มาโซโล่ตรงนี้ ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางนิ้วแบบนี้นะครับ อ่า pull off ลงไป แล้วก็ปีนขึ้นมาที่สายที่สองครับ นิ้วกลางมากดเป็นสายคู่แบบนี้ แล้วก็ hammer on นะ ลงคอร์ด G เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็เดินละ ดูใหม่ เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ จะใช้ มือขวาเนี่ยสามสี่นิ้วนะสามสี่นิ้ว เดี๋ยวเราจะ intro แล้วก็เข้าร้องเลยนะครับเพื่อนๆ อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามระกอที่พ่อนั้นหวานแยกปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงาเรื่อยซุ้มประตู ตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงช่างเลือดูคอยพ่อกลับมา ก็เล่นไปในลักษณะนี้จนจบเพลงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจำเนื้อได้ก็ร้องไปเรื่อยๆร้องแบบนี้เล่นแบบนี้นะครับ เพราะสำคัญก็เดินจังหวะแบบนี้ดุบดับดับดุบดับดับดุบดับดับไปนะครับ สนุกครับเพลงนี้สนุก <coughs> อ่าก็ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ อ่าเกี่ยวให้มันโดนสายมันนะครับ เริ่มต้นมันคือสายที่ห้านะครับ แล้วก็อยู่ในคอร์ด E minor จะ hammer on ลงมา อย่างนี้ แล้วก็เปิด มือซ้ายขึ้นให้หมด อืมแล้วก็มาตรงนี้นะ อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามระกอที่พ่อนั้นหวานแยกปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงาเรื่อยซุ้มประตู ตะวันชูค อชูช่อรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา เป็นไงครับเพื่อนๆพอได้ไอเดียไหมครับมือขวานะพยายามเก่งๆนิ้วเอาไว้นะครับ ไม่รู้ว่าแบบไหนมันง่ายมันยากนะแต่ลุงหนุ่ยว่าแบบนี้มันเล่นง่ายนะครับ เกามันปวดหัว <laughs> ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหน อืม ก็สำหรับเพื่อนๆนะที่คลั่งไคล้ในเพลงจดหมายถึงพ่อนะฮะก็อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เล่นตามแบบฉบับพี่อีทในไลฟ์คอนเสิร์ตนะครับ <coughs> นี้นะครับ pull off ลงมา มันจะมาเล่นเส้นคู่แบบนี้นะ นี่ก็ได้ คำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามารกอที่พ่อนั้นหวานยายปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุงกระดังงาเรื่อยซุ้มประตู ทันตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา ครับเพื่อนๆ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะไปลองฝึกเล่นกันในอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับ จะยากจะง่ายก็ต้องไปลองเล่นดูแล้วฝึกฝนนะค้นค้นหาแนวทางกันเอานะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ไกด์ guideline ในการเล่นนะครับเพื่อนๆ ฝึกคล่องๆแล้วมันจะพลิ้วนะฮะพลิ้วจะเล่นไปยังไงก็ได้เหมือนน้ำไหล เห็นพี่ดาวขำมินเล่นไหมครับพี่ดาวขำมิน <laughs> สุดยอดนะครับพลิ้วแบบโอ้โหลองเล่นบ่อยๆครับเล่นบ่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็จะเก่งครับ ลองฝึกดูนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีครับ